หัวใจหมูผัดน้ำมันหอย เตรียมหัวใจแล่ให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆ เตรียมขึ้นฉ่าย กระเทียม พริกจินดา พริกเหลือง เตรียมกระทะให้ร้อน ใส่กระเทียม พริกเหลือง พริกจินดาลงไปเจียว หอมใหญ่ ตามด้วยหัวใจ ใส่น้ำเปล่านิดนึง ฝาเขียว ซอสเป๋าฮื้อ ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึง ตามด้วยขึ้นฉ่าย ตักใส่จานและทานให้อร่อยครับ